เตอร์ณธีภัสร์ว่าที่สสพรรคก้าวไกล ลาออกเหตุผลเพราะโดนจับเมาแล้วขับ เอ็มตัวแทนหมู่บ้านเอาเรื่องนี้มาพูดแบบสองมุมกันแบบเดิมนะครับสำหรับหมู่บ้านเรา แต่ก่อนอื่นคือที่เอาเรื่องนี้มาพูดเนี่ยมาพูดช้าเพราะว่าผมอ่ะก็เพิ่งกลับจากฮ่องกงมา กูก็มีเวลาที่ต้องไปทำอะไรส่วนตัวนะครับเดี๋ยวมีคนมาคอมเมนต์ด่าว่าผมเอ่อมาทำคลิปช้าอะไรแบบนี้อ่ะเข้าใจว่าช้าบางทีก็ไม่ต้องอัปเดตแบบทุกวินาทีก็ได้กูก็มีอย่างอื่นทำบ้างเหมือนกันเข้าใจผมด้วยนะครับแต่เรื่องนี้ที่อยากเอามาพูดก็เพราะว่ามันไม่ใช่ประเด็นการเมืองอย่างเดียวอ่ะมันเป็นประเด็นที่ควรเอามาพูดถึงและนำมาเป็นบรรทัดฐานที่ใช้กับทุกคนในประเทศไทยอะไรแบบนี้มันคือกฎหมายคือกฎหมายอะไรเงี้ยเอาเรื่องราวนี้ก่อนคือเตอเขาเองเนี่ยเขาไปโดนจับเมาแล้วขับเพราะว่าอืมเขาเล่าให้ฟังนะเขาไปดื่มมา สองสาม แก้วกับเพื่อนๆแล้วก็กำลังขับกลับบ้านแล้วพอดีโดนเป่าเห็นบอกว่าโดนเป่าประมาณหกสิบหกมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์มั้งถ้าเกิดตามนั้นจริงๆอ่ะก็ก็ก็ไม่เยอะมากแต่มันก็ไม่ถูกใช่ไหมตามกฎหมายเอ่อแล้วก็มีบอกว่าอะไรนะขัดขืนไม่ไม่ยอมให้เจ้าหน้าที่ดำเนินคดีหรืออะไรใดๆต่างๆก็ตามอันเนี้ยเราไม่อยู่ณณจุดจุดจุดนั้นน่ะจุดตรงที่เขาโดนน่ะอะไรแบบเนี้ยเราก็ไม่รู้เนาะแต่ทางเตอเขาออกมาแก้ข่าวว่าเขาให้ความร่วมมือดีสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเราก็รู้เองแล้วว่าเป็นไงแต่เรื่องเนี้ยมันเป็นการแสดงสปิริตที่ดีไงคือทำผิดกฎ ก็ออกมาลาออกเลยผิดขอโทษเขาออกมาขอโทษแล้วเขาก็รับผิดชอบด้วยการลาออกก็คือเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีอ่ะไม่เป็นขี้ปากคนว่าเอ้ยมึงแบบเป็นสสมึงเป็นผู้มีอิทธิพลแล้วแบบมึงทำผิดแล้วมึงไม่โดนจับเหรอ ซึ่ง เรื่องแบบนี้มันควรเป็นกับทุกคนที่โดนดำเนินคดีเรื่องนี้ป่าวะ ใช่ไหมไม่ใช่ว่าเฮ้ยลูกตาสีตาสามา ไม่ว่าคดีไหนนะไม่ต้องเมาแล้วขับอ่ะลูกตาสีตาสาลูกคนไม่มีอิทธิพลโดนจับโหดำเนินคดีขยี้ยับจับปรับโหไม่ว่าจะปรับบนดินใต้ดินหรืออะไรใดๆก็ตาม แต่พอเป็นผู้มีอิทธิพลปุ๊บโอ้เอาแล้วอะไรนะถ้าเกิดว่ามีอุบัติเหตุปุ๊บ มีปัญหาทางจิตไม่สบายบ้างเป็นเหี้ยอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะมากมายทั้งที่ก่อนหน้านี้ไม่เป็นไรนะใช้ชีวิตติดหรูเที่ยวสังสรรค์ช้อปปิ้งทำอะไรเลิศหรูได้อะไอ้เหี้ยนั่นคืออะไรอ่ะหรือบางคนคือ เมาแล้วขับโอ้โหชนเขาเสียชีวิตครอบครัวเขาเดือดร้อนอนาคตของเขาเสียไป แทนที่เขาลูกเขาจะไปดูแลครอบครัวหลังจากเรียนจบมาใดๆก็ตามสรุปคืออะไรอ่ะ ไม่เมาเหรอ เหรอ ไม่มามอบตัวหนีไปต่างประเทศบ้าง รอจนคดีหมดอายุความบ้าง หรือบางทีเนี่ยเคลียร์กันหน้าด่านเลยลูกคนนั้นลูกคนนี้เป็นคนนั้นคนนี้ถ้าเกิดว่าขั้วเดียวกับทางเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ก็ปล่อยไปหรือว่าเคลียร์กันได้ หรือได้ๆต่างๆ ผมว่าทุกคนรู้อ่ะใช่ป่ะอ่ะเข้าใจนะบางทีมันมีการช่วยเหลือกันบ้างนะเข้าใจแต่ถ้าเกิดว่าคุณมี ตำแหน่งหรือว่ามีภาวะที่ต้องรับผิดชอบต่อสังคมอ่ะ เออ บางทีรับผิดชอบตรงนั้นก็ดีนะ บางทีก็เสียดายนะ คืออ่ะสมมติว่าเตอเขาเป็นคนที่มีความสามารถ แต่มีความผิดพลาดเนี่ย ถ้าเกิดว่ามันมันรอให้มันผิดพลาดจนทำให้คนอื่นเดือดร้อนเสียหายหรือมีผู้ผู้เสียชีวิตไปมันก็ไม่ถูกต้องถูกปะแต่ถ้าเกิดว่า เขาในสำนึกผิดแล้วขอโทษแล้วเขาลาออกไปแล้วแต่กลับมาเป็นทีมงานคอยช่วยเหลือใช้ความสามารถในการช่วยบริหารประเทศไม่ว่าจะอยู่พรรคไหนหรืออะไรใดก็ตามนะผมว่ามันก็ดีนะเออส่วนบรรทัดฐานในการ ปรับจับลงโทษกับคนที่จะสร้างความเดือดร้อนให้ให้กับคนอื่นโดยที่เขาไม่รู้เรื่องใดๆอ่ะมันก็ เป็นอะไรที่ควรทำชัดเจนกับทุกคนอ่ะถ้าเกิดว่าผิดหนักก็ลงโทษหนักผิดเบาก็ลงโทษเบาไม่ใช่ว่ากระบวนการก็ตามอิทธิพลอะไรแบบเนี้ยเออผมก็ อยากพูดถึงเรื่องประมาณนี้อ่ะอ่ะ เอ่อผมเข้าใจนะพ่อแม่หรือว่าผู้ปกครองก็ก็รักลูกรักหลานอะไรแบบนี้ใช่ไหมแต่ลูกหลานตัวเองทำผิดก็ต้องว่ากล่าวตักเตือนและทำให้เขาปรับสันดานให้ดีขึ้นไม่ใช่ว่าไปปกป้องเขาว่าลูกฉันเป็นคนดีเฮ้ยเหตุการณ์นี้เอาอันนู้นอันนี้อันนี้มาอ้างทั้งที่ทุกอย่างมันก็ชัดเจนเดี๋ยวนี้โซเชียลกล้องอะไรต่างๆแล้วคนเราก็ไม่ได้โง่นะครับแดกข้าวนะครับไม่ได้แดกหญ้า ก็ดำเนินคดีไปตามนั้นดิถ้าไม่อยากให้เกิดการดำเนินคดี ก็อย่าไปทำผิดแบบนั้นใช่ไหมจะได้ไม่ต้องเดือดร้อนคนอื่นด้วยรับผิดชอบร่วมกันเข้าใจแหละครับว่าคนเรามันทำดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้แต่ก็พยายามทำดีให้ได้มากที่สุดและก็อยู่ในบรรทัดฐานเดียวกันผมว่า ประเทศเราน่าจะเจริญขึ้นนะอ่ะใครคิดเห็นยังไงคอมเมนต์มานะครับกดไลค์กด follow แล้วก็ให้กำลังใจกันด้วย